เรื่องของนายจ้างกับลูกจ้างนะคะนายจ้างไม่พอใจค่ะที่อดีตลูกจ้างของตัวเองเนี่ยไปทำงานในอีกร้านหนึ่งก็เลยบุกไปที่ร้านแล้วก็ทำร้ายร่างกายค่ะ นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดในร้านค้าส่งไก่สดแห่งหนึ่งในตัวเมืองนครศรีธรรมราช ในภาพจะเห็นนะคะว่ามีชายหญิงคู่หนึ่งบุกเข้าไปข้างใน แล้วก็พยายามฉุดกระชากอดีตลูกจ้างสาวเพื่อทำร้ายร่างกาย กลุ่มเพื่อนร่วมงานเนี่ยพยายามห้ามปราม แต่ว่าไม่เป็นผลนะคะ ผู้เสียหายค่ะถูกลากออกไปทำร้ายร่างกายตรงบริเวณหน้าร้านด้วยเนี่ยค่ะกระชากลากถูกันอยู่นะคะ พอออกไปหน้าร้านมีผู้ชายอีกหนึ่งคนเข้ามาช่วยทำร้ายเธอด้วย สรุปสามรุมหนึ่งนะคะ ตรงหน้าร้านเนี่ยอันเนี้ยอยู่ในร้านนะคะพนักงานคนอื่นพยายามที่จะห้ามปรามแต่ก็ไม่สำเร็จ ทีนี้หลังเกิดเรื่องค่ะ ลูกจ้างคนนี้ก็เลยไปแจ้งความเอาไว้แล้วที่สภ.เมืองนครศรีธรรมราชทันทีสำนักข่าว One News ค่ะ ก็เลยไปพูดคุยกับคุณผู้หญิงที่เสียหายอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีนะคะ เธอบอกว่าคนที่ทำร้ายเธอเนี่ยคืออดีตนายจ้าง ซึ่งเป็นเจ้าของร้านขายไก่สดอีกแห่งหนึ่งที่เธอทำงานด้วย สาม ปี ทีนี้พอเรียนจบปวส ตัดสินใจลาออก อยากไปหางานที่ตรงกับที่ได้เรียนมา อดีตนายจ้างกลับไม่พอใจ ทีนี้ระหว่างที่รองานใหม่ ร้านขายไก่สดอีกแห่งที่แม่ของเธอทำงานอยู่ ซึ่งก็คือที่เกิดเหตุนี่แหละชวนเธอไปทำงานเพราะว่าขาดคน โอ้โห ก็เลยยิ่งทำให้อดีตนายจ้างไม่พอใจมากขึ้นไปอีก เพราะว่าเห็นเธอทำงานอยู่ใกล้ๆร้านตัวเอง ก็เลยตามมา แล้วก็เป็นภาพอย่างที่เห็นในคลิปนะคะ ถูกลากออกไปตบศีรษะรุนแรงหลายครั้ง ตำรวจก็เรียกไกล่เกลี่ยแล้ว แต่ก็ไม่เป็นผลค่ะ
เขาก็ไม่พอใจเพราะเขาก็เคยขู่หนูแต่คือแบบเขาโทรมาว่าเออเขาคิดดีแล้วใช่ไหมที่จะออกจากร้านเขาเลยแบบนี้แต่หนูก็ไม่ได้สนใจอะไรไกล่เกลี่ยแล้วถึงเขาก็เหมือนกับว่าไม่ฟังอะไรเลยก็คือเขาก็บอกว่าถ้าอยากจะเรียกร้องอะไรก็ให้ไปเรียกร้องกันที่ศาลนะคะหนูก็ดำเนินคดีตามกฎหมายเลยค่ะ
สำหรับความคืบหน้าทางคดีนะคะ วันนี้พนักงานสอบสวนนัดทั้งสองฝ่ายไปสอบปากคำเพิ่มเติม หลังจากที่เรียกทั้งคู่ไปเจรจาแล้วรอบนึง แต่ว่าตกลงกันไม่ได้ค่ะ เพราะว่าฝั่งอดีตนายจ้างเขาบอกแบบนี้ จะชดใช้ค่าเสียหายให้ ห้าร้อย บาท ถ้าไม่เอาก็ไปขึ้นศาลเอาค่ะอ้าวก็แปลว่าเดี๋ยวตำรวจต้องทำงานหนักแล้วแหละนะ ค่ะ
วันดี สนุก ฟรี ดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้